มาดูกันว่าใครจะได้ความเร็วแบบไหน
อ๋อเอาแล้วไงหนูได้ช้างมันหอยทาก
ย่าได้เร็วผมได้ปานกลาง และเรากำลังจะได้กินบะหมี่พริงเกิลแสนอร่อย
ฉันอยากกินเร็วๆจังแต่ขยับตัวเร็วกว่านี้ไม่ได้ โอ้ไม่
ฉันทำได้ โอ้ย่าไม่ต้องพูดเยอะดีกว่าดูและเรียนรู้ไว้การกินอย่างรวดเร็ว ต้องคีบบะหมี่ขึ้นมาทั้งหมดในครั้งเดียวและจากนั้นก็กิน จากนั้นก็ล้างคอด้วยน้ำซุปแสนอร่อย ย่าฮะหนวดของย่าให้ลงมาด้วยฮะ โอ้ยังมีบะหมี่ให้กินอีกด้วย โอ้นั่นมันเสียงอะไรเนี่ย โอ้ผมเห็นด้วยเธอกินช้ามากๆเลยเราต้องรอเธออีกนานแค่ไหนกันเนี่ย
โอ้กฎก็คือกฎอะ ฉันจะค่อยๆกินบะหมี่ทีละเส้น ดูสิ ฉันกำลังจะคีบมันเข้าปากแล้ว
โอ้ยน่าเบื่อจังเลยอะ นี่คุณย่าอย่าหลับ
โอ้ทำไมทุกคนถึงหลับล่ะ ตื่นสิ ได้เวลาของ challenge ต่อไปแล้ว
โอ้ในที่สุด อยากรู้จังเลยว่าครั้งนี้พวกเราจะได้อะไร
หนูได้ความเร็วแบบปกติ
ย่าไม่ชอบทำอะไรช้าๆเลย ส่วนฉันได้เร็วมากแล้วเราจะได้กินอะไร
โอ้เย่พวกเราได้กินอมยิ้มแต่มันประหลาดมาก แล้วรสชาติล่ะ อร่อยจัง
ย่ากำลังจะชิมมันเดี๋ยวนี้ ทำไมถึงช้าขนาดนั้นน่ะแค่หยิบมันขึ้นมาแล้วก็กิน โอ้อร่อยเกินบรรยาย โอ้ ฉันคิดว่าฉันกินอมยิ้มเพลินจนกลืนแมลงสาบเข้าไปด้วยเออเดี๋ยวขยะแขยงออกไป โอ้ทำไมเธอถึงมองย่าแบบนั้น เพราะว่าตอนนี้มีแมลงสาบอยู่บนหัวคุณย่า โอ้อะไรนะ
ฮะใช่แล้วว่าเธอตลกมาก ในขณะเดียวกันฉันต้องการวิธีที่จะกินอมยิ้มอย่างรวดเร็ว
Bingo!
จริงด้วย ฉันแค่ต้องทุบมันด้วยค้อน โอ้สุดยอดไปเลย อืม bye bye แมลงสาบออกไปจากโต๊ะแล้วฉันจะกินอมยิ้มได้ แถมยังได้กินอย่างรวดเร็วด้วย อืมอร่อยจัง
มันยังอยู่บนหัวย่าหรือเปล่า มาดูกันดีกว่าว่าครั้งนี้ได้อะไรกัน
ฉันได้เร็วที่สุด
และย่าได้ช้าอีกแล้วฉันโชคดีมาก ฉันได้กินอาหารเช้าซีเรียลแบบความเร็วแบบปกติ
โอ้คุณย่า อืมแต่ช่างเถอะ ไม่มีใครหยุดฉันได้จากการขมบอาหารเช้าของฉันอย่างรวดเร็ว อ๋อแล้วทำไมต้องผสมกับนมก่อนล่ะเพราะยังไงทุกอย่างก็ผสมอยู่ในท้องอยู่ดี
โอ้นั่นเลอะเทอะมาก
แต่ฉันชอบนะ และก็ตามด้วยนม
โอ้มันเจ็บนะ
อ๋อคุณย่าขอโทษค่ะ โอ้ใช่ทุกคนรู้อะไรไหมมันอร่อยมากเลย
และตอนนี้ย่าก็จะได้กินเหมือนกัน โอ้ว้าวคุณย่าทำให้ฝาบินช้าๆได้อีกด้วยอะ โอ้แถมยังตกลงในอาหารเช้าของฉัน โอ้แต่ว่ามันหยุดการกินซีเรียลไม่ได้หรอก โอ้ได้เวลากินแล้ว โอ้ใช่ โอ้ฉันกินหมดเกลี้ยงแล้ว คุณย่ายังไม่เริ่มสักทีอะ จิลเธอคิดเหมือนที่ฉันคิดใช่ไหม มากินกันเลย นี่มันอะไรกันเนี่ย ไม่ละอายใจบ้างเลย พวกเธอไม่เหลือให้ย่าแม้แต่ชิ้นเดียว
เย้ฉันได้เร็วอีกแล้ว
ความเร็วของย่าปานกลาง โอ้ส่วนฉันได้ช้าแต่ยังไงฉันก็จะกิน โอ้ว้าวไอศครีม
ไม่ว่ายังไงเราก็สามารถมีความสุขกับไอศครีมได้ต่อให้ต้องกินเร็วก็ตาม โอ้โอ้ฉันคิดว่ามีบางอย่างผิดปกติกับฉัน โอ้เจ้า โอ้ยหนาวจังเลยอะ
โอ้น่าสงสาร เราต้องวัดอุณหภูมิกันก่อน โอ้ย่าไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนเลย เราต้องวอร์มร่างกายของหลานด่วนจิ๋ว ผ้าอุ่นๆและถุงน้ำร้อนยังไม่พอต้องมีชาร้อนๆ โอ้เดี๋ยวก่อนนะ แบบนี้สีดีขึ้นเยอะ
โอ้ยดีขึ้นแล้วค่ะคุณย่าขอบคุณมาก มันช่วยได้จริงๆค่ะ
เออแล้วใครจะช่วยฉันบ้างอะในตอนนี้มันละลายหมดแล้วดูสิ
เอาล่ะมาดูกัน วันนี้เป็นวันของฉันจริงๆ
โอ้ย่าก็อยากได้เร็วบ้างส่วนฉันได้ช้าอีกแล้ว มาดูกันดีกว่าว่าเราจะกินอะไรโอ้โอ้ ชีสเหม็นๆเนอะ มันกินยากมากยิ่งกินช้าๆยิ่งไปกันใหญ่อะ โอ้ใช่แล้วชีสดูแย่มาก ย่าไม่อยากลองเลย
โอ้หวังว่ารสชาติจะไม่ยากเหมือนกินนะ จริงด้วยฉันรู้วิธีกินมันให้เร็วที่สุด เราแค่ต้องทำก็คือละลายมัน
เธอกำลังทำอะไรเนี่ย
ฉันจะละลายชีส เรียบร้อย ฉันสามารถดื่มของเหม็นๆได้เร็วกว่าการกินแน่นอน
เออฉันไม่อยากเอามันเข้าปากเลย มันน่าขยะแขยง เออ น่าขยะแขยง เออแย่
อืมยิ่งกินเร็วเท่าไหร่ก็ยิ่งดี โอ้ยังน่าขยะแขยงอีกดี เออพอแล้ว
โอ้เก่งมากจ้ะ ส่วนย่าคิดว่าย่าจะชิมแบบนักชิมชีสจริงๆเราแค่ต้องตักมันเป็นชิ้นเล็กๆแล้วก็ ชิมด้วยอุปกรณ์พิเศษ โอ้ ไม่อยากกินจริงๆ โอ้ รู้อะไรมั้ยมันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะเหมือนย่าจะชอบด้วยซ้ำ แต่ไม่ละ ย่าเปลี่ยนใจแล้ว ตอนนี้ย่าปวดท้องมาก ใช่ มันแย่มากเลย แต่ ฉันทำได้
Oh my gosh! ไม่ใช่แค่เธอคนเดียวเราทำได้ ยูฮู เฮ้เธอกำลังทำอะไรนะ อย่าจิ้มนะอย่า
โอ้พอได้แล้วได้เวลาดูการ์ด
ฉันได้กินแบบช้าๆ
ความเร็วปานกลางเหมาะกับย่ามาก ฉันได้กินเร็วที่สุด และเมื่อเป็นเรื่องของไก่ เค เอฟ ซี ฉันคือคนแรกเสมอ โอ้แถมไก่ยังมาพร้อมกับซอสมะเขือเทศด้วยโอ้ใช่แล้วตอนนี้ฉันราดซอสมะเขือเทศให้ทั่วขาไก่เลย จากนั้นก็จะกินไก่แสนอร่อย โอ้ใช่เขย่าเขย่าเขย่า ฮะ เยี่ยมมาก แล้วก็เอากระดูกออกไปด้วย อืมอร่อยมากเลย โอ้หมดแล้วเหรอไม่ทันสังเกตแล้วมันน้อยขนาดนี้ แล้วกองที่เหลือนี่มันคืออะไร เอากระดูกไปทิ้งเดี๋ยวนี้นะ อยากกินไก่ไม่อร่อยตอนมีของสกปรกวางอยู่ใกล้ๆนะ ใช่แล้ว มาลองกัน
That's delicious.
โอ้มันอร่อยมาก
เอาล่ะ จะได้กินแล้ว
โอ้หมดแล้วเหรอเนี่ย โอ้ โอ้บ๊อบบี้อยากเข้าใจเธอแล้ว คุณย่าทำไมเราไม่มาขโมยไก่จากจิวกันล่ะ เธอไม่สังเกตเห็นมันอย่างแน่นอน โอ้ นั่นเป็นความคิดที่เยี่ยมมาก
อะไร ไก่ของฉันอยู่ที่ไหน
Why?
นี่คือเหตุผลที่ฉันไม่ชอบกินช้าๆเลย
ด้วยสนุกนะ แล้วเริ่มจากอะไรดีล่ะ งั้นก็ไอศครีมอันแรกไปเลย มันต้องอร่อยแน่นอนวานิลลาแล้วก็เยลลี่ลูกตาด้วย แบบนี้เลยใส่ลงไป แล้วก็ปั่นเลย เปิดเครื่อง ฉันคิดว่าเป็นส่วนผสมที่ยอดเยี่ยมมากเลยล่ะ แบบนี้แหละเข้ากันแล้ว แล้วเราก็ได้ไอศครีมที่พร้อมแล้ว เหลือก็แค่เทลงไปในเครื่องทำไอศครีม แล้วก็กดใส่ลงวัฟเฟิลโคนเลย แบบนี้แหละ แล้วก็ลูกกวาดเปาะแปะด้วยนะ เอาล่ะ ตอนนี้โคนแสนอร่อยก็พร้อมแล้ว ผู้โชคดีจะได้มันไป ไปเตรียมโคนต่อไปกันเลยดีกว่า แต่ฉันไม่ชอบไอติมรสส้มเลยอะแต่หลายคนชอบมันนะ มันต้องเข้ากับรสชีสเหม็นๆแน่นอน เอ้ย ฉันไม่ชอบมันเลยอะฉันคิดว่าชิ้นเดียวก็พอแล้วล่ะ หวังว่าผ้ากันเปื้อนตัวโปรดของฉันจะไม่เลอะนะ น่ากลัวมากเลย ตอนนี้ก็เอามาเทใส่เครื่อง แล้วเราก็ใช้ไอศครีมสุดอร่อย อีน่าขยะแขยงมากกว่านะ แบบนี้ก็โรยด้วยขาไก่ด้วยไงล่ะ มันดูตลกมากเลย แล้วใครจะได้มันไปนะ เอาล่ะ ฉันเตรียมทุกอย่างพร้อมแล้ว สาวๆใครอยากได้ไอศครีมบ้างล่ะ เป่ายิงฉุบงั้นเหรอ โอ้เยี่ยมไปเลย เอาล่ะ แนนซี่ชนะ งั้นเอาคนที่สวยที่สุดไปเลย โอ้ เป็นไงบ้างล่ะ โอ้สวยจังเลยอะแล้วก็อร่อยสุดๆด้วย โอ้ยฉันชอบมัน แล้วก็มีลูกกวาดที่กำลังระเบิดด้วยล่ะ นี่มันเจ๋งไปเลย ฉันรอต่อไปไม่ไหวแล้วฉันจะเอามันออกมา เอวนี่มันโคนอะไรกันเนี่ย กินได้แน่นะ แนนซี่อยากเป็นกันไหมอะไม่เหรอ ก็ได้ โอ้ ฉันมีไอเดียแล้ว ถ้าเธอไม่อยากแบ่งกับฉัน งั้นก็ฉันจะทำลายความอยากอาหารของเธอเลย เห็นไหม นี่ขาไก่งะ หยุดเดี๋ยวนี้นะ อย่ายุ่งกับฉัน เอานี่ไปเลย อะไรกันเนี่ย จะทำได้ยังไง โอ้ยรสชาติแย่มากเลยอะฉันต้องขายมันที่ไหนดีเนี่ย ฉันเก็บไว้ไม่ไหวแล้ว โอ้กระเป๋า โอ้ยฉันขอโทษนะแนนซี่ นั่นมันกระเป๋าโปรดของฉันเลยนะ ขอโทษทีนะ ให้ตายเถอะ เอาล่ะ จะทำรสชาติแบบไหนต่อดีนะ โอ้จริงด้วย รสชาติไอศครีมสตรอเบอรี่ไงล่ะ มันเป็นรสชาติที่เด็กๆหลายคนชอบ แล้วก็สีแดงเนื้อสีแดงยังไงล่ะ ใส่ลงไปเลย ปั่นให้เข้ากัน พร้อมแล้ว จากนั้นก็เทลงในเครื่องทำไอศครีมได้เลย กดลงใส่วาฟเฟิลโคนแล้วก็โรยด้วย อะไรดีนะ ปลาเล็กๆยังไงล่ะ มันใช้ได้แน่นอน ฉันเริ่มได้กลิ่นมันแล้วเนี่ย แน่นอนมันดูน่ากลัวนะ แต่ก็พร้อมแล้วล่ะ เอาล่ะไปกันต่อ ตอนนี้จะใช้ไอติมรสมะนาว มันมีสีสันสดใสมาก มันทั้งเขียวแล้วก็สดๆ ต้องใช้กระบองเพชรไงล่ะ แต่ว่าต้องเอาหนามออกก่อนนะ เริ่มกันเลย มันจะอันตรายน้อยลงอย่างแน่นอน เรียบร้อย ดูอันตรายน้อยมาก ตอนนี้ก็ใส่ลงในเครื่องปั่นกันเลย เปิดเครื่อง พร้อมแล้วล่ะ ตอนนี้ก็เทใส่เครื่องผสมได้ กดใส่โคน โอ้ น่าสนใจจังเลย แล้วก็โรยด้วย อืม หนามยังไงล่ะ ดีนะที่ยังไม่ทิ้งไปนะ เป็นของตกแต่งที่มีประโยชน์มากเลย พร้อมแล้ว ลองได้แล้วล่ะ
แอนนี่เธอจะเลือกไหม ไม่งั้นเหรอ ถ้างั้นแนนซี่จะทำได้ เยี่ยมมากเลย น่ากลัวจังเลยอะฉันต้องมีของอร่อยแน่นอน ดีใจเร็วเกินไปนะแอนนี่ นี่มันกินได้จริงๆงั้นเหรอทำไมถึงไม่หนามด้วยเนี่ย เรายังไงล่ะเนี่ย แนนซี่เอาไปสิฉันกินไม่ได้ ไม่เอานะแอนนี่ อย่างน้อยก็ต้องลอง โอ้ ฉันรู้สึกว่าเธอต้องเจ็บแน่ๆเลยล่ะ แนนซี่อย่าหัวเราะสิ ทำไมเธอไม่ลองไอศครีมปลาของเธอล่ะ ไอติมของแอนนี่น่ากลัว แต่ของเธอไม่ดีกว่าแน่นอน ใช่ฉันรู้ ฉันไม่อยากมองมันด้วยซ้ำเลยอะเจ้าหัวปลาเล็กๆไม่อยากให้ฉันกินมัน ไม่ใช่แค่คาวนะ แต่ยังมีรสเนื้ออีกด้วย ฉันกลืนไม่ลงแล้ว
โอ้ ฉันคิดว่าหน้าแอนนี่ไม่ใช่ที่ที่ดีที่สุดที่ขายไอติมนะ เอาล่ะ ฉันยังมีไอเดียอีกสองสามอัน ฉันใช้ไอติมวานิลาของโปรด ใส่ลงไปในเครื่องปั่นเลย แล้วก็ผักที่น่ากลัวที่สุดก็คือบรอกโคลี โอ้ หน้าตามันน่ากลัวจริงๆด้วย ทำไมคนถึงกินกันนะ แต่มันให้สีออกมาสวยมากเลยล่ะ พร้อมแล้วก็เทใส่ในเครื่องทำไอติมได้เลย จากนั้นก็ เอาโคนมา อร่อยมากเลยนะอันนี้นะโอ้ ดูสิมันไอศครีมที่สวยสันสดใสมากเลยล่ะ เขียวสุดๆเลย แล้วโรยด้วยอะไรดีนะ เอาไข่นกกระทายังไงล่ะโยนลงไปเลย แบบนี้เลย งั้นก็ไปกันต่อ แล้วจะเอารสอะไรต่อดีนะ ไอศครีมมะนาวที่ฉันชอบไงล่ะ ทำไมไม่ทำมันอร่อยๆมากขึ้นล่ะ มาเติมสกิทเทิลกันเถอะ ตอนนี้ก็ผสมให้เข้ากันได้ โอ้พร้อมแล้ว สีชมพูสวยจังเลย เทลงในเครื่อง แล้วก็เอาโคนมาด้วยนะ และโรยด้วย ฉันคิดว่าเยลลี่น่าจะเข้ากันล่ะ แบบนี้เลย พร้อมแล้ว
ใครจะเป็นคนแรกนะ
Could you please?
แอนนี่อยากเป็นคนแรกงั้นเหรอ เอาเลย โอ้โห ดูดีจัง โอ้รสชาติดีสุดๆเลย มันคือเยลลี่หนอนใช่ไหมเนี่ย มาลองกับไอศครีมกัน ว้าว นี่คือไอศครีมที่อร่อยที่สุดในวันนี้เลย น่าเสียดายนะ แนนซี่มันเป็นของฉัน ฉันจะกินคนเดียว ฉันไม่เคยลองแบบนี้มาก่อนเลย อร่อยมาก ตาเธอแล้ว
Okay.
งั้นมาลองกัน อะไรกันเนี่ย นี่มันไข่นกกระทางั้นเหรอ ฉันจะกินได้ยังไงอะฉันต้องกินจริงๆงั้นเหรอ เธอต้องลองนะ ดูเหมือนว่าฉันต้องลองจริงๆด้วย เออ น่าขยะแขยงอะฉันไม่ให้คนที่เกลียดกินไอติมแบบนี้ด้วยซ้ำอะจะกินยังไงให้หมดเนี่ย โอ้ก็ได้ ฉันก็กิน เอาล่ะ หรือไม่อะเออมา โอ้แนนซี่หยุดพ่นใส่แอนนี่เถอะนะ
Oops.
โอ้ สวัสดี
รอสักครู่นะ ตอนนี้ฉันทำไอศครีมระเบิดให้พวกเธอเลย รสวานิลาที่เธอชื่นชอบ แน่นอนช็อกโกแลตเบาด้วยหนึ่งถังเลยเต็มๆ มันอร่อยมากเลยล่ะ ตอนนี้ก็ปั่นให้เข้ากัน แล้วก็เทส่วนผสมลงในเครื่อง กดใส่โคน และโรยด้วย มินิโอริโอ เยี่ยมไปเลย ไอศครีมดูอร่อยจนอยากกินเองเลยนะเนี่ย ไปกันต่อ ไอศครีมวานิลาของโปรดอีกแล้ว แล้วอะไรต่อดีนะ ง่ายมาก หัวหอมกลิ่นแรงๆนี่ไงล่ะ มันจะทำลายรสชาติของวานิลาที่เราโปรดปรานอย่างแน่นอนคอยดูนะ แต่เราทำได้ทุกอย่างแหละเพื่อ challenge ไง เอาล่ะ เทลงไปในเครื่องเลย อย่าลืมโคนด้วยนะ แล้วก็โรยด้วยปลาหมึกตัวเล็กๆไงล่ะ มันดูน่ารักมากเลยใช่ไหมล่ะ
สาวๆขอบคุณเทสสำหรับโคนที่สวยงามด้วยนะ แล้วใครจะเป็นคนแรกล่ะ นี่ ฉันก่อนนะ โอ้ย ดูเหมือนไม่ใช่สิ่งที่แนนซี่ต้องการเลยนะ แอนนี่ทำไมถึงหัวเราะล่ะ ตาเธอแล้ว ว้าว น่ากินจังเลย ไอติมช็อกโกแลตแล้วก็โอรีโอ สมบูรณ์แบบมากเลยล่ะ
All right, all
ของแอนนี่น่ากินจังเลยอะแล้วของฉันล่ะ มันกลิ่นเหม็นมาก แถมยังเหม็นคาวอีกด้วย เธอต้องกินให้หมดนะ ก็ได้มาลองกัน มันเหมือนดื่มน้ำจากน้ำทะเลเลยอะแล้วไอศครีมก็แย่มากๆเลย โอ้ไม่ไหวจริงๆเลย โอ้ดูเหมือนจะไม่มีกลิ่นแล้วล่ะ โอ้ยไม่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  โอ้ว้าวแนนซี่ ฉันไม่รู้เลยว่าเธอทำแบบนั้นได้
เอาล่ะโคนสำหรับรอบสุดท้าย เธออยากได้แบบไหนนะ ฉันอยากได้ไอติมที่เป็นรสมิ้นท์น่ะ มันอร่อยมากเลย และเธอก็กินได้เพิ่มความสดชื่นด้วยยาสีฟันด้วย มิ้นท์และยาสีฟันไม่ต้องแปรงฟันแล้วล่ะ ผสมลงไปเลย เปิดเครื่อง แล้วก็รอให้มันเข้ากัน พร้อมแล้วล่ะ จากนั้นก็เทในเครื่อง ตามด้วยวัฟเฟิลโคนกรุบกรอบ และที่ยากที่สุดก็คือโรยด้วยอะไรดีนะ ใช่แล้วเมนทอสไงล่ะ พร้อมแล้วล่ะ ต่อไปฉันจะเลือกไอศครีมรสมะนาว เปรี้ยวอมหวานกำลังดีเลย แต่ฉันว่ายังเปรี้ยวน้อยเกินไป เพิ่มแยมลงไปด้วยล่ะรสเปรี้ยวกันเถอะ แน่นอนต้องเข้ากันได้ดีแน่ๆ แล้วก็เทใส่เครื่อง แล้วกดลงโคนเลย แล้วก็โรยด้วยลูกกวาดเปรี้ยวๆ โอ้ ใช่เลย เหมาะมาก ใบหน้าของเธอจะเปลี่ยนไปหลังจากกินไอศครีมอันนี้ ลองเลย
ใครจะเป็นคนแรกนะ อยากกินพร้อมกันงั้นเหรอ เอาเลยสาวๆอ๋อของฉันสวยมากเลย เห็นด้วย เธอชอบมันไหมล่ะ อร่อยนะ แต่ว่าเปรี้ยว เห็นด้วยจากหน้าของเธอนะ เอาเข้าลองได้แล้วแอนนี่ ไม่มีปัญหา อ๋อ สดชื่นด้วยรสมิ้นท์เป็นรสมิ้นท์เข้มข้นสุดๆอร่อยจนหยุดไม่ได้แล้ว มิ้นท์มากๆเลย หมดแล้วล่ะ โอ้มีบางอย่างผิดปกติกับฉันลมหายใจเย็นเฉียบเลย โอ้ ฉันเริ่มจะหมดมุกแล้วล่ะสิ งั้นก็ใช้ไอศครีมคาราเมลลูกหนึ่งละกัน แล้วก็ซอสพริกตาบาสโกด้วยใส่ลงไปเลย ไอศครีมมันเย็นเกินไปนะเธออาจจะเป็นหวัดก็ได้นะ ซอสพริกเผ็ดๆจะทำให้เธออุ่นมากขึ้นนะอย่างแน่นอน เข้าให้กันเลย พร้อมแล้วล่ะ เทส่วนผสมลงในเครื่อง แล้วก็กดใส่โคนแสนอร่อยของเรา แล้วก็โรยด้วยพริกสีแดงเข้ากับซอสพริกตาบาสโกมากเลยล่ะ ไปกันต่อเลย ครั้งนี้ฉันอยากใช้ไอติมรสสตรอเบอรี่นะ แบบนี้เลย แล้วก็เพิ่มด้วยแตงโมเข้าไปด้วย มันอร่อยมากเลยล่ะ ปั่นให้เข้ากัน โอ้ ดูสิ ฉันรู้สึกมันอร่อยมากๆเลย พร้อมแล้ว จากนั้นก็เทส่วนผสมเข้าไปในเครื่อง แล้วก็กดใส่โคน แล้วก็โรยด้วย เออหมากฝรั่งฮับบ้าบับบ้า มันจะเจ๋งมากเลยล่ะ เอาล่ะ รอกันได้แล้ว
ใครจะเป็นคนแรก แอนนี่ มาเร็วเข้า ไอศครีมดูดีมากเลยนะ แต่ว่าอร่อยไหมบอกเราที เดี๋ยวก็รู้ โอ้นี่มันอะไรกันเนี่ยหมากฝรั่งงั้นเหรอ อร่อยจัง แล้วไงต่อล่ะ รีบเป่าเร็วเข้า ตอนนี้แหละ โอ้ว้าว ลูกโป่งใหญ่จังเลย โอ้ลูกโป่งแตกแล้วอะช่างเถอะ แนนซี่ตาเธอแล้วล่ะ เร็วเข้า โอ้อะไรกันเนี่ย ไอศครีมรสพริกงั้นเหรอ มันดูน่ากลัวมากเลยอะโอ้ยโอ้ยไม่นะ ปากของฉันกำลังลุกเป็นไฟ โอ้ไม่นะ ระวังด้วยแนนซี่ เพชรฉันใส่ลงไปในโคนนี้เนี่ย ทำไมแนนซี่ถึงกลายเป็นมังกรแบบนี้ โอ้ดีนะมีเครื่องดับเพลิงอยู่ใกล้ๆนะ แนนซี่เธอรู้สึกยังไงบ้าง โอ้ยฉันรู้สึกดีจังเลย